ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันอาทิตย์ วันที่ 4 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง พระคำในเนื้อหนัง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 14 พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรากล่าวถึงพระเยซู พระคำที่บังเกิดเป็นมนุษย์ พวกเขาเห็นพระสิริของพระองค์ ขณะที่พระองค์เดินไปตามถนน จนพระองค์ถูกสังหาร แต่พระเจ้าทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย และสำแดงพระองค์เห็นอย่างเปิดเผยว่า ยังมีชีวิตอยู่ พร้อมกับข้อพิสูจน์ที่ไม่มีข้อผิดพลาดมากมาย บัดนี้พระองค์ทรงสถิตอยู่ในคุณ สรรเสริญพระเจ้า พวกเขารอคอยพระคำ คาดหวังพระสิริของพระองค์ ตามที่ผู้เขียนพระวจนะพูดถึง แต่แล้วพระคำก็มา บังเกิดจากหญิงพรหมจารี และดำเนินชีวิตในแผ่นดินโลกนี้ แต่หลายคนกลับไม่รู้จักพระองค์ พระองค์ตรัสถามเหล่าสาวกของพระองค์ว่า มนุษย์กล่าวว่าบุตรมนุษย์เป็นผู้ใด น่าเศร้าที่พวกเขาไม่รู้จักพระองค์ แต่เปโตรพูดโดยการเปิดเผยสำแดงว่า พระองค์เป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 16 ยอห์นเรียกพระองค์ว่า พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ เขากล่าวถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของมนุษย์ นั่นคือพระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นพระคำที่ดำรงอยู่ก่อนการทรงสร้าง และสรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 3 เป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างยิ่งที่ได้เห็นพระคำนิรันดร์ของพระเจ้าที่บังเกิดจากหญิงพรหมจารี และห่อตัวด้วยผ้าห่อตัวที่เติบโต และดำเนินอยู่ท่ามกลางมนุษย์ ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาเรียกพระองค์ว่า อิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา มัทธิวบทที่ 1 ข้อที่ 23 พระองค์ทรงประสูติเป็นอิมมานูเอล แต่วันนี้พระองค์ทรงเป็นพระคำที่ดำรงชีวิตอยู่ภายในคุณ ทุกย่างก้าวที่พระเยซูทรงดำเนิน คือพระคำของพระเจ้าที่เคลื่อนไหว พระองค์ทรงเป็นพระคำที่เป็นตัวเป็นตน และในวันที่คุณต้อนรับพระองค์ให้สถิตอยู่ในคุณ คุณเองก็กลายเป็นพระคำที่เกิดเป็นมนุษย์ด้วย ด้วยการบังเกิดจากพระคำเดียวกันของพระเจ้า ท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เสื่อมสลาย คือจากพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตและดำรงอยู่ พี่น้องคะ เช่นเดียวกับพระเยซู คุณคือพระคำที่เคลื่อนไหว เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราก็เป็นเช่นกันในโลกนี้ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 17 ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่า ทำไมเราจึงถูกเรียกว่าจดหมาย พระคำของพระคริสต์ 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 3 คุณคือพระคำที่เกิดเป็นมนุษย์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับชีวิตที่พิเศษ ที่ข้าพระองค์ได้รับเมื่อข้าพระองค์เชื่อและรับพระคำ ตอนนี้ข้าพระองค์กำลังเป็นการผลิตซ้ำของพระคำ นั่นคือพระเยซูคริสต์ พระคำที่มีชีวิต ดำรงชีวิตอยู่ใน และผ่านทางข้าพระองค์ ชีวิตของข้าพระองค์ คือการสำแดงออกของน้ำพระทัย แนวคิด ความคิด และความคิดเห็นของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ทุกย่างก้าวที่พระเยซูทรงดำเนิน คือพระคำของพระเจ้าที่เคลื่อนไหว พระองค์ทรงเป็นพระคำที่เป็นตัวเป็นตน และในวันนี้ที่คุณต้อนรับพระองค์ให้สถิตอยู่ในคุณ คุณเองก็กลายเป็นพระคำที่เกิดเป็นมนุษย์ด้วย โดยการบังเกิดจากพระคำเดียวกันของพระเจ้า เช่นเดียวกับพระเยซู คุณคือพระคำที่เคลื่อนไหว คุณคือพระคำที่เกิดเป็นมนุษย์ ชีวิตของคุณคือการสำแดงออกของน้ำพระทัย แนวคิด ความคิด และความคิดเห็นของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์